สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงกับ Channel ตำหนักดวงนะคะ ระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 กรกฎาคมค่ะ พุทธศักราช 2563 ค่ะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปของชาวราศีกรกฎค่ะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง 15 กรกฎาคมนะคะ ถึง 16 สิงหาคมค่ะ เราเริ่มต้นกันที่เรื่องของ การเงินการงานของชาวราศีกรกฎ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เอาล่ะค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะออกมาได้ เด็กถือถ้วยค่ะ นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ตามมาด้วย ราชินีถ้วยค่ะ 10 ดาบค่ะ เด็กถือดาบค่ะ อัศวินเหรียญนะคะ สามไม้เท้าค่ะ แล้วก็จบลงด้วยราชาไม้เท้านะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องของการเงินการงานของชาวกรกฎในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะเห็นได้ว่ามีไพ่เด็กขึ้นถึง2ใบด้วยกันนะคะ เด็กคือบริวารลูกน้องนะคะ คนที่มีอายุ ต่ำกว่านะคะ หรือมีสถานะต่ำกว่าเรานะ อายุน้อยกว่า อายุน้อยกว่าหรือสถานะน้อยกว่าก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทีนี้ เด็กถือถ้วยกับเด็กถือดาบเนี่ย พอเวลาออกมาพร้อมกันนะคะ ข้างเองด้วยเนี่ย มันจะมี10ดาบอยู่ 10ดาบเนี่ย มันก็จริงๆมันเป็นไพ่ร้ายแหละ แต่ว่า ในความร้ายของมันนะ เราจะเห็นว่า แสงสีทองมันกำลังขับไล่ความมืดไป นะคะ คือมันทุกข์ที่สุดละ ทุกข์จนจบจนสิ้นสุดละนะคะ ใครบางคนอาจจะถูกเลิกจ้างมานะ เมื่ออดีตที่ผ่านมานะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนๆ เมื่อเดือนก่อนนะคะ หรืออาจจะต้องหยุดงานนะ เพราะสถานการณ์โรคระบาดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ กำลังหมดทุกข์แหละ กำลังหมดทุกข์หมดโศก กำลังเริ่มมีข่าวดีนะ ในเรื่องทั้งการงานการเงินเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ข่าวดีอันนี้นะ ถามว่า รวยไหม คุณไม่สามารถที่จะรวยได้ภายใน1สัปดาห์นะ ก็ อันนี้เราดูดวงประจำสัปดาห์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเหตุปัจจัยอื่นๆเนี่ยประกอบกันด้วยนะคะ คนที่มีปัญหาอยู่นั้นจะเริ่มแก้ปัญหาได้ เพราะเมื่อกี้นี้อย่างที่อ้นบอกว่า10ดาบเนี่ยมันหมายถึง แสงทองอะนะคะแสงสว่างมันกำลังขับไล่ความมืดขึ้นไปแต่มันกำลังขับไล่เพราะฉะนั้นคุณอยู่ระหว่างการเยียวยานะซึ่งจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอยู่ระหว่างรอยต่อของการจบสิ่งเก่าเพื่อไปเริ่มต้นอย่างใหม่นะคะเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้น เรื่องใหม่ๆการขยับขยายโครงการใหม่นะคะการ เดินหน้าก้าวต่อไปบางคนออกจากที่ทำงานค่ะเปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนจากที่เก่าไปที่ใหม่หรือบางคนเนี่ยจาก กระทบกับสภาวะที่มันยุ่งยากลำบากใจสถานการณ์ที่มันเครียดมันกดดันถึงขีดสุดมาแล้ว และกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ดีต่อตัวคุณเองนะเพราะสามไม้เท้าบอกว่ามันขยับขยายมันเติบโตขึ้นจากบทเรียนเก่าๆนะคะเพียงแต่ว่าเงินทองอ่ะมันยังตอบแทนเราไม่เร็วนะเพราะว่าไพ่บทสรุปมันไม่ได้เป็นเงินเห็นไหมแม้ว่าจะมีอัศวินถือเหรียญอยู่นะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการแน่นอนแหละเจ้าของกิจการย่อมกระทบหนักกว่า คนที่ทำกิจการรายย่อยๆนะหรือ ลูกน้องมนุษย์เงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งกระทบน้อยลงไปตามลำดับ10ดาบหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่การกระทบครั้งใหญ่นะครั้งสำคัญบางคนโยกย้ายเปลี่ยนแผนกไปบางคนต้องทำงานเพิ่มขึ้นนะคะการ แผนกเดิมก็ต้องทำหน้าที่เดิมก็ต้องทำหน้าที่ใหม่ก็ต้องรับมานะคะเป็นแบบนั้น และ ครั้งนี้นะคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของงานใหม่ๆนะคะนอกจากลูกน้องบริวารใหม่ ที่คุยกันไม่เข้าขาไม่รู้เรื่อง ไม่สบอารมณ์ลูกน้องทำบางเรื่องบางอย่างไม่สบอารมณ์ไม่ถูกใจคุณนะคะทำงานไม่ได้ดั่งใจว่าอย่างนั้นเถอะนะคะบางคนมีปัญหากับลูกน้องแต่บางคนก็มีปัญหากับตัวเองนั่นแหละที่ ขาดลูกน้อง มีปัญหากับตัวเองคือไม่สามารถจ้างได้ไม่สามารถมีลูกมือได้แต่งานก็ต้องทำนะงานก็ต้องรันต่อเนื่องไปแล้วยังมีเรื่องใหม่ๆที่ มันไม่รู้ไม่ได้มันต้องลงไปเรียนรู้แล้วตอนนี้แล้วเดี๋ยวนี้แล้วผลัดไม่ได้นะคะดังนั้นจึงต้องคิดให้ชัดเจนนะช้าไม่เป็นไรนะอันนี้ม้าหยุดยืนนะลักษณะของม้าที่มันหยุดมันนิ่งอยู่แล้วประคองเหรียญเงินอยู่ประคองเพื่ออะไรกำลังจะส่งต่อกำลังจะลงทุนเฮ้ยอันนี้ดีไหม กำลัง จะขยับขยายออกไปเฮ้ยขยายดีไหมมันใช่ช่วงเวลาจะขยายไหมนะคะ คิดจะทำจะขยับขยายอะไรใดๆดูมัน ค้างๆนิ่งๆในรอบสัปดาห์นี้แต่มันไม่ใช่ไพ่ดาบขึ้นเนาะและคิดจะขยับขยายแบบมีเงินด้วยเพียงแต่เรากลัวความเสี่ยงเท่านั้นเองนะคะ สิ่งที่อ้นจะแนะนำคุณนะก็คือว่าคือ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่า เวลาที่เราเฉื่อยชาเวลาที่เราหยุดนิ่งเพื่อรอดูสถานการณ์อะไรบางอย่าง คนจะนึกว่าเราขี้เกียจ เฮ้ยจริงๆไม่ได้ขี้เกียจนะ จริงๆแล้วอ่ะเราแค่ช้าเพราะเรายังไม่ชัดเจนในบางเรื่องซึ่งอ้นจะบอกว่ามันเป็นเรื่องดีแล้วนะ ถ้าหากไม่ชัดเจนบางเรื่องทำให้มันชัดนะคะเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ที่ มันพอเหมาะพอเจาะส่งลงมาเพื่อเป็นกุญแจสำคัญเพื่อที่จะไขสถานการณ์ ที่มันเป็นอุปสรรคของคุณอยู่สัปดาห์นี้ แล้วคุณจะคิดออก อยู่ๆก็จะคิดออกจะทำงานได้ มี คำตอบที่คุณพอใจว่าคุณจะแก้ไขสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่เนี้ยอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการงานนะแน่นอน ราชาไม้เท้าบอกว่าก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะราชาไม้เท้าเนี่ยเป็นถ้าใครเป็นหัวหน้านะก็จะต้องเป็นหัวหน้าที่ ลงไปคลุกคลีอยู่กับลูกน้องลงไปทำงานจริงลงอยู่หน้างานจริงไม่เอาแต่เผด็จการสั่งงานไปเฉยๆแล้วไม่รู้เรื่องนะคะลงมือทำจริงๆนะคะไม่ได้นั่งบริหารเฉยๆอะนะคะต้องลำบากนิดนึงนะหยิบไม้เท้าขึ้นมาแล้วก็ต้องลำบากนิดนึงมีไฟมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ บางอย่างช้าได้นะแก้ปัญหาอย่างช้าๆแต่ขอให้ชัด ซึ่งมันกำลังจะชัดแล้วมันจะมีคำตอบบางอย่างนะคะเขาเรียกว่า ถ้า จะพูดตาม เขาเรียก ดูสากลนิดนึงอะนะเขาบอกว่าจักรวาลเนี่ยเขาจะส่งคำตอบนะเอาพูดทางพุทธเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นธรรมะจัดสรรนะส่งกุญแจยื่นมาให้คุณว่าเอ้ยวิธีแก้ปัญหามันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเป็นอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นช้าวันนี้ความช้าวันนี้คือช้าเพื่อที่จะขบคิดไขปัญหาหรือแก้ปัญหาแล้วจะคิดออก การทำสมาธิเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าพอถึงขั้นตอนที่ว่ากำลังจะไขปัญหาบางอย่างอยู่แล้วยังคิดไม่ออกเนี่ยเพราะว่าสมองมันสับสนวุ่นวายไง กำลังจะมีข่าวดีแล้วกำลังจะมีไอเดียใหม่ๆนะคะเด็กถือถ้วยเนี่ยถ้วยมันก็เต็มไปด้วยไอเดียใหม่ๆสดใสบรรเจิดแล้วมันจะข้ามขีดจำกัดของคำว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้มันจะพ้นไปแล้วมันจะทำได้เองอ่ะ อันนี้รอดูนะว่ารอบสัปดาห์นี้ชาวกรกฎเขาจะเป็นแบบนั้นไหมนะคะก็ อ้นทายอะไรไปก็ขอให้เป็นไกด์ไลน์นะเพื่อเอาไปปรับ ใช้ให้ได้ ในแผนชีวิตจริงๆของคุณนะคะแล้วมันจะมีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะ ก็ดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ The Sun ได้มาเป็นใบแรกนะคะตามมาด้วย7ดาบค่ะ8ถ้วยค่ะ ด้านล่างเป็น5เหรียญค่ะ6ดาบค่ะ ราชาเหรียญค่ะ6ไม้เท้าค่ะ มาก็1ภาพใบที่1นะคะ The Sun หมายถึงตัวตนของคุณเองนะคะ บุคลิกดีมีเสน่ห์นะคะแล้วก็ยิ่งสัปดาห์นี้นะถ้าหากว่า ใช้เขาเรียกว่าแต่งตัวดีมีรสนิยมนะคะหน้าตาหนวดเครานะคะหรือเครื่องประดับนะ ให้มันเข้าที่เข้าทางอะนะคะใช้เครื่องประดับที่สะท้อนแสงนะคะหรือแวววาวนิดหนึ่งนะคะพวก ทองเพชรคริสตัลนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะก็ ให้มันสะท้อนแสงได้ให้มันแวววาวนะคะ จะเป็นเรื่องที่เสริมเสน่ห์ของคุณอย่างมากนะคะมาสัปดาห์นี้ดูเรื่องของเสน่ห์ความสัมพันธ์นะ บ้านใดก็ตามที่ รอคอยเรื่องของลูกนะคะอยากมีลูกอยากมีบุตรไว้สืบทอดนะคะสืบสกุลนะคะก็7ดาบเนี่ยมันบอกว่าจะต้องได้มาด้วยการวางแผนนะวางแผนก็คือนับรอบวันนับรอบไข่ตกนะคะหรือแม้แต่การวางแผนร่วมมือกับคุณหมอนะคะทางการแพทย์นะคะก็จะได้ลูกนะสมใจนะบางคนแบบมีลูกยากนะคะอาจจะต้องอาศัยเรื่องเครื่องมือทางการแพทย์แบบนี้เพราะว่า7ดาบมักจะปล่อยตามธรรมชาติไม่ได้อันนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวนะ รายจ่ายเยอะนะคะรายจ่ายเยอะแล้วก็ คุณก็จะบริหารมันได้ดีแล้วถ้าเกิดว่ามันขาดมือเมื่อไหร่ก็ยังมีผู้ใหญ่ คอยที่จะช่วย support คุณอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นไม่อับจนหนทางเกินไปหรอกนะคะไม่แย่หรอกแต่การวางแผนการเงินของคุณไม่ค่อยดีนะคะวันนี้เนี่ยถ้าใครที่มีครอบครัวแล้วเรารู้สึกว่าการเงินการทองในบ้านมันดูตึงๆมือนะคะหรือเราหามาได้เยอะก็จริงแต่ว่าเราต้องจ่ายออกไปให้กับคนในครอบครัวนะเพราะครั้งนี้เนี่ยดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัว อาจจะต้องเอาไปช่วยในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะหรือเพื่อนสนิทที่เป็นเหมือนญาติกันแบบนี้นะคะ คือถ้าเกิดว่าช่วยเหลือเขาจนเราเดือดร้อนก็ให้พอนะคะให้หยุดให้ทำตามกำลังไปนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ บริวารในบ้านนะคะถ้าเกิดว่าใครมีบริวารลูกน้องในบ้านให้ตรวจสอบดูให้ดีนิดนึงนะคะมันมีแนวโน้มนะว่า คนงานภายในบ้านนะคะ แม่บ้านอะไรก็ดีนะมีเรื่องของการยักยอกทุจริตเงินในครอบครัวของคุณไปนะคะก็ เฝ้าตรวจสอบดูแลให้ดีนะ เรื่องของคนโสดมาเข้าเรื่องความรักนะคะใครที่ยังโสดแบบมีคนคบคุยแต่สถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ The Sun ขึ้นเนี่ยสถานะมันจะชัดเจนขึ้น จะเปิดเผยตัวตนมากขึ้นนะคะแล้วก็ บอกแล้วว่าช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงนะคะ เครื่องประดับที่เสริมเสน่ห์นะเป็นเครื่องประดับที่สะท้อนแสงต่างๆที่อ้นพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็จะส่งเสริมในเรื่องของความรักด้วยขอให้มันวิบวิบวับวับอะนะคะถ้าเกิดว่ากำลังทรัพย์ไม่ถึงที่มันจะเป็นเพชรนะเป็นทองก็ขอให้เป็นพวกคริสตัลก็ยังดีนะคะใส่ประดับเอาไว้นิดๆหน่อยๆนะไม่ต้องพลุงพลังมากเพราะ The Sun ก็ยัง ต้องใช้ความโดดเด่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันแข่งมันแย่งซีนกันเกินไปแพรวพราวเกินไปมันไม่ work นะ ต่อมานะคะก็คือ ถ้าหากอยากจะพบรักนะคะก็ วันนี้นะบุคลิกภาพคุณนะการสร้างภาพที่ดีที่น่าเชื่อถือเนี่ยค่ะมันจะทำให้พบรักได้ในที่ทำงานด้วยมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นสูงในสัปดาห์นี้นะคะ ฝ่ายหญิงเองจะได้ผู้ชายล่ำซำนะมีเงินถุงเงินถังนะคะแล้วก็ทำงานเก่ง แต่ให้ระวังเรื่องรักซ้อนนะคะเรื่อง เขามีคู่อยู่แล้วอะไร ประมาณนี้นะคะ ส่วนฝ่ายชายนะคะถ้าเกิดว่าคุณตัดใจได้จากคนที่มีคู่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคุณกำลังจะ เดินทางไปพบกับ คู่แท้ของคุณนะแต่ขอให้ออกมาให้ได้ให้พ้นกรรมนะให้พ้นบ่วงกรรมของ วงเวียนของคนที่แบบ อยู่ในรักสามเศร้าให้ได้นะคะถ้าหลุดพ้นออกมาได้กำลังมีใครบางคนที่เหมาะสมและคู่ควรรอคุณอยู่นะคะหมดลงแล้วนะคะถ้าชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไว้ด้วยกดไลค์และ Subscribe ไว้ที่ Channel ตำหนักดวงค่ะส่วนเพจทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะใครอยากที่จะติดตามข่าวสารของอ้นก็ได้ที่นั่นเลยแล้วก็จะมีเรื่องของการสอนนะคะดูไพ่ยิปซีด้วยนะคะใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้ที่เพจส่วนใครที่อยากจะ ดูดวงนะคะส่วนตัวกับอ้น1ชั่วโมงเต็มๆนะคะสามารถไลน์มานะคะแอดไลน์เอาไว้ที่ ID Emmy Beauty ค่ะ EMMYBEAUTY นะคะก็สอบถามค่าครูได้ที่นั่นนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ